โอเค กลับมาในคลิปสุดท้ายของเรานะ กับ episode ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน 2022 นี้นะครับผมก็คือ ข้อสอบ110ข้อนะ ก็คือใส่ทุกข้อไปเรื่อยๆนะ มา 141 ครับ เป็นเด็ก เป็นไม่ใช่เด็กเนาะอ่ะผิดด้าน เป็นผู้ป่วยหญิงอายุ 42 ปีนะครับผมมา present ด้วยเรื่องของตัว fatigue เนาะอ่อนเพลียนะ เป็นอะไรที่เจอบ่อยมาก ในการที่เราทำงานทุกวันนี้นะ คือ history บอกว่าเนี่ย she เนี่ย fine มาตลอดเลย in the morning คือแบบดีมาตลอด แต่พอหลังจากที่แบบทำงานไปสักพักหนึ่งอะ เริ่มจะรู้สึก weakness ซึ่งพอเข้าตกเย็นเนี่ยก็จะเริ่มมีอาการแบบ ptosis แล้วก็มี double vision at time เขาถามว่า which one is the mostly related of her symptom ให้เป็นโรคมะเร็งมา คิดถึงอะไรบ้าง คิดถึง paraneoplastic phenomenon นั่นเอง น้องบอกว่าลายมือพี่ไม่สวยเลยค่ะ เออจริงๆเราก็แต่จริงๆเราว่าดีกว่ารอบแบบที่เราใช้ตัวไฮไลท์เนาะ มาแล้ว เรื่องของตัวนี้มันคือเรื่องของตัว neuromuscular junction disease มี 2 โรคด้วยกันคือโรค myasthenia gravis กับตัว Lambert-Eaton myasthenia syndrome Myasthenia gravis เนี่ยสำคัญแบบ common กว่าเนาะ มันเกิดมี auto antibody ต่อตัว postsynaptic ACH receptor postsynaptic นะ เอาข้อสอบเหมือนกัน postsynaptic เนี่ย ดาวดาว มันก็จะมีอาการที่เหมือนกับมีลักษณะ worsening muscle use ก็คือยิ่งใช้ muscle ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเริ่มเหนื่อยขึ้น หรือเราเป็น ไม่เนาะเราไม่ได้เป็นนะ ก็คือมันจะเป็น fatigable muscle weakness นะครับผม จะเริ่มจากการที่เหมือนกับมี ptosis มี proximal muscle weakness หลังจากนั้นก็เริ่มมีแบบ respiratory เรียงลงมาถ้ายังทำงานอยู่นะ ซึ่งอันนี้มัน associate กับพวกกลุ่ม thymoma ต่อมาถ้าเป็น Lambert-Eaton นะ Lambert-Eaton เนี่ย uncommon กว่า มันจะมี auto antibody ต่อ pre synaptic ออกข้อสอบนะ ทำให้ลดการหลั่งของตัว acetylcholine กลุ่มพวกนี้จะมาด้วย muscle weakness เหมือนกัน proximal muscle weakness ได้ แต่มันจะ improve เมื่อไทอันนี้บ้านบ้านเรียกว่าโรคขยัน <laughs> อันนี้ไม่พูดแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะเข้าตัว สำคัญกับโรคของเรื่อง small cell lung carcinoma small cell เจอเยอะนะ เจอ paraneoplastic เยอะ มาดูรูปกัน รูปด้านขวาอันนี้เป็นเรื่องอะไรดีน้องๆ อันนี้เป็นใครอ๋อไม่ใช่เลยโหกำลังจะถามเมื่อกี้ตัดภาพออก อันนี้เป็น myasthenia gravis เนาะ ก็คือว่ามันมีตัวแอนติบอดีเนี่ยกับตัว acetylcholine receptor ด้านล่างทำให้ส่งลงมาแล้วเนี่ยก็ส่งกลับไปไม่ได้เนาะ ส่วนที่2เนี่ยมันเป็นแอนติบอดีต่อตัว calcium channel ข้างบนทำให้ไม่มีการกระตุ้นในการหลั่งเนาะมันก็เลยออกมาว่าเป็น Lambert-Eaton นะครับผมโรคขยัน นั่นเอง คราวนี้คำถามก็คือว่ามันสำคัญกับอะไรนะก็อย่างที่บอกเนาะก็คือสำคัญกับตัว thymoma นั่นเอง ข้อนี้ตอบข้อ B boy นะครับผม โอเค paraneoplastic เนาะถ้าเป็น small cell เนี่ยจะสำคัญกับเรื่องของตัว Lambert-Eaton นะ โอเค